สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆ กลับไปในทุกๆวันนะคะ เดือนนี้ จะพาชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มิถุนายน ถึง 21 กรกฎาคม เข้าสู่ดวงรายเดือนประจำเดือนสิงหาคม 2565 นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน ในทุกๆช่องทางเอาไว้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอ ผลิตคลิปดีๆ ออกมาให้ทุกๆคนได้ฟังนะคะ ขอโทษที่เดือนนี้นะคะ ทาง ด้านโหราศาสตร์สากลจะไม่สามารถมีออกมาให้ทางชาวลัคนาราศีกรกฎได้ฟังได้ เนื่องจากแม่หมอมีภาระงานประจำที่เยอะมากขึ้นนะคะ เลยทำให้ไม่สามารถที่จะเขียนเรื่องเกี่ยวข้องกับดวงดาวทางด้านโหราศาสตร์ของสากลออกมาได้ครบทุกราศีนั่นเองในเดือนหน้านะคะ จะพยายามทำให้ครบทุกราศีนะ ต้องขออภัยจริงๆนะคะ ดังนั้นในเดือนนี้นะคะ จะเหลือแค่ทางด้านไพ่ทาโร่เท่านั้นนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าทางด้านไพ่ทาโร่นั้นต้องการแนะนำและบอกอะไร ชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนสิงหาคม 2565 นี้บ้างนะคะ ในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีกรกฎค่อนข้างจะมีไพ่ Major Arcana มาเยอะนะคะ ใบแรกนะคะเป็น The World นะ ใบที่ 2 เป็น Chariot นะคะ ใบที่ 3 เป็น The Hermit นะคะ ใบที่ 4 เป็น The Moon นะ และใบที่ 5 นะคะเป็น Empress นะ จากทั้งหมด 10 ใบ คุณมีไพ่ Major Arcana มาทั้งสิ้น 5 ใบ เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ย ไม่ธรรมดานะคะ มีเรื่องราวให้คุณต้องเดินทางติดต่อเจรจาสื่อสารโยกย้ายเปลี่ยนแปลงต่างๆเยอะมากๆนะ โดยเฉพาะด้านที่อยู่อาศัยนะคะ แล้วก็กระทั่งการทำงานนะ แล้วก็ยังมีดาวจันทร์นะคะ The Moon นะ เป็นดาวจันทร์ที่เป็นสัญลักษณ์แทนลัคนาราศีกรกฎเข้ามาด้วย ดังนั้นแล้วก็จะมีเรื่องสภาวะอารมณ์ที่เข้ามามากขึ้น นะคะ เนี่ยในเดือนนี้บอกได้เลยว่าคุณยังไงก็ต้องเดินทาง เพราะว่ามีไพ่ Chariot เข้ามานะคะ เป็นงานที่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโยกย้ายพัฒนาตำแหน่งหน้าที่การงานขึ้นไปนะคะ ไพ่แทนตัวคุณในเดือนนี้เป็น Eight of Wands นะคะ 8 ไม้เท้านะ คุณจะมีเรื่องราวอะไรเข้ามาให้ทำปุบปับ มากขึ้น พลังงานในตัวคุณสูงมากขึ้นนะ แต่การทำงานต่างๆหลายๆคน ของคุณเนี่ยหลายๆงานเนี่ยก็จะมี ความรู้แจ้งเห็นจริงเยอะมากๆนะคะ แต่คุณน่ะ ยังมีความรู้สึกว่าไม่มั่นใจจากไพ่ The Moon นะคะ เดือนนี้บอกได้เลยว่าต้องระมัดระวังนะคะ เรื่องการถูกหลอกไว้ด้วย นะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะเนี่ยถูกหลอก ยังมีไพ่เหรียญเข้ามานะคะ อีก 3 ใบ ใบแรกเป็น Page of Coin ใบที่ 2 เป็น Five of Coin นะคะ และใบสุดท้ายเป็น Seven of Coin นะ เพราะฉะนั้นแล้วนะ ในเดือนนี้เรื่องการเงินก็ยังมีผลสำคัญกับคุณด้วยนั่นเองนะ ยังมีไพ่ Major ขอโทษค่ะ เป็นไพ่แม่อีกใบหนึ่งนะคะ เป็นไพ่ถ้วยนะ Queen of Cup นะคะ Queen of Cup เข้ามาด้วยอีกเช่นกัน เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ ชาวลัคนาราศีกรกฎคุณจะมีความเป็นแม่ความเป็นห่วงเป็นใยค่อนข้างที่จะสูงในทุกๆด้านนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานการเงินสุขภาพหรือความรัก คุณจะให้ความสำคัญเอาใจใส่เกี่ยวข้องกับ ปากท้องของคนที่คุณรักเยอะมากๆ ถามว่าการงานในเดือนนี้ มีการเปลี่ยนแปลงไหมบอกได้เลยว่ามีนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำเอกสารสัญญาอะไรนะ ชาวลัคนาราศีกรกฎ ระมัดระวังเรื่องการถูกหลอกนะคะ มีคนเล่นตุกติก ในเรื่องการทำงานของคุณ นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้ากล้าที่จะพูดนะคะ ก็พูดหน่อยเนาะใช้ไพ่ดาบนะคะ เดือนนี้คุณขาดไพ่ดาบนะ ไม่มีดาบมาสักใบเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอะไรที่เป็นลมที่เป็นข้องเกี่ยวข้องกับการเจรจาติดต่อสื่อสารของคุณอาจจะมีคนเข้าใจผิดพลาดนะคะ จากไพ่ The Moon และ Hermit เป็นคนที่ไม่ค่อยพูดอยู่แล้ว เนาะ ก็เลยทำให้ มีเกณฑ์ที่แบบว่าเขาจะไม่รู้ว่าคุณไม่โอเคไม่พอใจในเรื่องอะไรได้มากขึ้นนะคะ สิ่งหนึ่งที่คุณต้องระมัดระวังอย่างที่บอกชาวลัคนาราศีกรกฎอารมณ์ของคุณค่อนข้างที่จะแปรปรวนเปลี่ยนแปลงง่ายนะเพราะฉะนั้นแล้ว นะคะก็ต้องระมัดระวังเรื่องอารมณ์ของคุณให้ดีทำอะไร อย่าเน้นอารมณ์เป็นใหญ่ เนาะอย่าเน้นอารมณ์เป็นใหญ่นะคะ ต่อมานะ ในเรื่องการงานนะคะคุณต้องติดต่อเนี่ยต้องพูดเยอะๆไพ่ The World มายังไงต้องใช้การติดต่อเจรจาสื่อสารเข้ามานะคะงานของคุณได้ขยับขยายเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเพิ่มขึ้นแน่นอนแต่คุณไม่อยากจะขึ้นเพราะอะไรรู้สึกว่าขึ้นมาแล้วมันไม่คุ้มกับค่าเงินที่คุณจะได้แต่ถามว่าคุณปฏิเสธไหมก็บอกเลยว่าไม่ปฏิเสธนะคะสิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาของคุณในเดือนนี้นะมันจะมีเรื่องเกี่ยวข้องกับ ครอบครัวแม่นะคะหรือแม้กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่คุณเคยคิดที่จะไป กราบสักการะท่านนะคะเช่นพระแม่ลักษมีพระแม่โพธิ์ศพ องค์แม่ที่เกี่ยวข้องกับความอุดมสมบูรณ์ทั้งหลายนะคะ จะต้องไปไหว้ขอพรท่านไปขอโทษท่านนะคะในสิ่งที่คุณเคยทำแล้ว คุณไม่ยอม ไม่ใช่คุณเคยทำแล้วหรอคุณได้รับแล้วคุณไม่ไป แก้ไขในเรื่องเกี่ยวกับ การขอการขอบคุณนะมีไพ่มาแม่มา2ใบในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎต้องบอกเลยว่า ด้วยตัวคุณน่ะเป็นคนที่มีเซนส์ความรู้สึกสัมผัสที่6หลายๆอย่างของคุณค่อนข้างที่จะแรงพอมีไพ่ราชินีถ้วยเข้ามาแล้วยังมี ไพ่ The Moon เข้ามาอีกนะคะมันก็เลยทำให้ของคุณในเดือนนี้ยิ่งมี sense ที่แรงมากขึ้นนะคะในเรื่องงานเนี่ยต้องระมัดระวังเลยมีคนเล่นตุกติกมีการถูกหลอกถูกโกงคุณจะได้รับเงินไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยจากผลงานที่คุณทำ นะคะลูกค้าน้อยลงในเดือนนี้ไม่เป็นไรนะคะหมั่นปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะเนี่ย Page of Coin นะ Page of Coin นะคะก็คือการเรียนรู้ที่จะเริ่มต้นเรื่องราวใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเก็บเล็กผสมน้อยเข้าไปนะคะไม่จำเป็นที่ต้องรอให้พร้อมทุกอย่าง แล้วค่อยทำนะ ทำเก็บเล็กผสมน้อยคุณก็รวยได้นะคะ บางอย่างเนี่ยเริ่มต้นที่ความไม่พร้อมแต่คุณเก็บประสบการณ์ไป มองหาก้าวไปข้างหน้าไปเรื่อยๆ นะคะไม่เคยใช้สื่อคุณก็ต้องใช้มากขึ้นนะโปรโมทไปมากขึ้นในแบบที่คุณสมถะและพอดี นะคะเนี่ยก็จะช่วยให้คุณใช้ประสบการณ์ที่มีในการที่จะ เจริญเติบโตก้าวหน้าขึ้นมาได้นะคะถ้าท่านไหนหาทางออกไม่เจอในเรื่องงานปรึกษาคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมีประสบการณ์แก่กว่าคุณเยอะๆจะช่วยได้นะ ในเดือนนี้นะคะมี เรื่องเกี่ยวกับการงานประมาณนี้เนาะคุณต้องเริ่มกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ กล้าที่จะพูดกล้าที่จะชัดเจนกับตัวเองนะ ต่อมาในเรื่องการเงินเดือนนี้นะคะคุณค่อนข้างรู้สึกว่าจะมีการติดขัด นะมีการติดขัดจากการถูกหลอกถูกโกงนะไม่แนะนำนะคะในเดือนนี้ให้คุณลงทุนทำอะไร มากนะคะหากคุณมีหุ้นส่วนมานะขอให้ศึกษาให้ดีๆนะคะขอให้ศึกษาให้ดีๆนะดูเขาให้ดีๆดูเขาให้นานๆเพราะว่าสิ่งที่คุณเห็นมันจะไม่เป็นอย่างที่คุณคิดเพราะมีไพ่เดอะมูนมาเนี่ยมันเป็นการหลอกลวงได้ด้วยนะคะหลีกเลี่ยงการเดินทางไปในสถานที่อโคจรพื้นที่ที่ ไม่เรียกว่าอะไร ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะสถานที่ที่เปลี่ยวๆเนี่ยไม่แนะนำนะมีเกณฑ์ที่จะถูก ดักปล้นหรือถูกทำร้ายได้นะคะในเดือนนี้ต้องขอให้ระมัดระวังตัวเองให้ดีไม่ควรที่จะออกจากบ้าน มากนักโดยเฉพาะเวลากลางคืนนะคะพกนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ติดตัวไว้ด้วยนะคะคุณอาจจะเดินไปแล้วไปเจอลมเพลมพัดอะไรบางอย่างที่ทำให้ตัวคุณเจ็บป่วยกลับมาได้นะในเดือนนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีสภาวะการเงินที่ขาดแคลนนะคะต้องคิดประหยัดหน่อย นะเนี่ยมันจะมีการถูกเห็นไหมคะคนคนนี้ถือไพ่ไว้ข้างหลัง เนาะแล้วก็จะมีเงินอยู่ในส่วนนี้ตัวเองก็มีไพ่อยู่ในมือตรงนี้อยู่แล้วเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะมีคนที่คิดเล่นตุกติกคุณรู้ไหมบอกเลยว่าคุณรู้แต่คุณก็ยังจับไม่ได้คาหนังคาเขาเพราะอะไรเขามีไหวพริบมากพอเนาะบางอย่างเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องมีเต็มชุดเต็มเหนียว ในทุกๆอย่างซื้อทีละหนึ่งอย่างละหนึ่งก็ได้นะคะใช้เงินให้เกิดประโยชน์จากการเรียนรู้ก็พอ นะคะพัฒนาตัวเองนะอย่าใช้เงินตามใจตัวเองหรือ support ใครมากเกินไปแม้กระทั่งบุตรหลานบริวารของตัวคุณนะคะมันจะส่งผลให้ มีปัญหาตามมาในเรื่องการเงินเนี่ย เครียดมากขึ้นนะคะ Hermit นะ หากอยากจะมูในเดือนนี้นะคะ 1. ทำบุญทำทานให้กับคนยากไร้ 2. นะคะ สวดมนต์ไหว้พระ บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านที่คุณนับถือทำบุญให้เจ้าที่และเจ้ากรรมนายเวรที่บ้านของคุณ เทวดาประจำตัวคุณ แม่ย่านางรถ นะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ช่วยคอยเปิดทางเปิดหูเปิดตา เปิดเส้นทางให้คุณสามารถมีรายได้เพิ่มขึ้นเข้ามาได้มากขึ้น ช่องทางต่างๆ โอกาสต่างๆที่มากขึ้นตามมา เนาะ ทำไมถึงบอกให้ ไหว้หลายๆอย่าง เพราะทุกๆท่านที่คุณสามารถทำบุญกรวดน้ำสวดมนต์เนี่ยได้นะคะ ท่านจะเป็นคนที่คอยส่งเสริมให้ชีวิตคุณ ก้าวหน้าไปมากขึ้นนะคะ ให้หลายเส้นทางของคุณ ขยับขยายโยกย้ายได้เพิ่มเติม ถ้าคุณคิดที่จะออกรถในเดือนนี้นะคะ ขอแนะนำให้ ออกแต่พอดีนะ เหมาะที่จะใช้และเหมาะสมกับฐานะการเงินของคุณ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วในอนาคตนะคะ คุณจะผ่อนไม่ไหวแล้วรถคันนี้จะถูกยึดไปได้ เท่ากับว่าคุณก็จะเสียเงินฟรีนะ ดังนั้นแล้วก็ขอให้ประมาณตนให้ดีนะคะ อย่าทำอะไรรีบร้อนปุบปับมากจนเกินไป นะ ในเรื่องสุขภาพนะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีบุตร ค่อนข้างที่จะสูงนะคะ เลยทำให้คุณเกิดสภาวะเครียด เพราะว่าคุณทำอะไรได้ไม่เหมือนเดิมนะ ชาวลัคนาราศีกรกฎทั้งหลาย ต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้มากขึ้นนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณกำลังท้องอยู่ตั้งครรภ์อยู่ในตอนนี้นะคะ ให้เรามาระวังนะ ในการเดินเหินนะคะ กินอาหารให้มีประโยชน์นะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่ จะ มีโรคแทรกซ้อนเกี่ยวกับสภาวะการตั้งครรภ์ขึ้นมาได้เหมือนกันนะคะ อย่าเชื่อใครหรือกินอะไร ที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่มั่นใจว่า มันปลอดภัยหลายๆอย่างเนาะ ก็ ดูแลตัวเองให้ดีระมัดระวังได้ด้วยตัวคุณเองเท่านั้นนะคะ บางท่านอย่างที่บอกเริ่มมูนะ ลืมบอกไปว่าถือศีลปฏิบัติธรรมก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ในเดือนนี้ถามว่ามีโอกาสมีโชคลาภไหมบอกได้เลยว่ายังไม่มีนะคะ จะเป็นโชคลาภในเรื่องการงานโอกาสต่างๆที่เข้ามามากกว่า เนาะ ฮวงจุ้ยหน้าบ้านนะคะ แก้ปัญหาเรื่องเกี่ยวข้องกับไฟที่ไม่สว่าง น้ำที่รั่วไหลนะคะ จะช่วยให้ทำให้การเงินของคุณ เปิดทางสว่างง่ายไขคล่องมากขึ้นเป็นหลักฮวงจุ้ยที่ว่าถ้าบ้านคุณสว่างทุกอย่างโอกาสจะเข้ามานะคะ ต่อมากลางบ้านเนี่ยอะไรที่เสียอะไรที่พังก็แก้ไขให้มันเรียบร้อยนะคะ ไฟที่เสียไปดวงสองดวงก็เปลี่ยนใหม่เนาะนอกนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะคะ ต่อมานะคะในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนนี้ คนโสดนะคะ คุณยังไม่พร้อมที่จะมีความรักครั้งใหม่ เพราะอะไรคุณรู้สึกว่าคุณเบื่อความรัก คุณอยากจะแก้ไขปัญหาที่คุณกำลังเจอก่อน นะคะ คุณอยากมีอิสระ ในการไปท่องเที่ยว หลาย ๆ ที่ไปเดินทางไปต่างประเทศในเดือนนี้มีโอกาสไปไหมบอกได้เลยว่ามีนะ เพราะฉะนั้นคุณไปได้นะคะ ได้แน่นอนแล้วคุณยังมีความรู้สึกว่าถ้าคุณมีคู่ขึ้นมาแล้วคนคนนี้ไม่เหมาะสมกับคุณนะ คุณไม่มีดีกว่า คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดทาง กับเพศตรงข้างและคนรอบๆข้างเยอะนะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎเพราะอะไร เพราะคุณมีความเป็นแม่ มีเสน่ห์ค่อนข้างที่จะสูงเป็นแม่ในอุดมคติที่ทุกๆคนอยากได้อยากมี มากนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ย หรือแม้กระทั่งผู้ชายนะคะ คุณก็จะมีความเป็นพ่อ เหมาะที่จะดูแลคนในครอบครัวเยอะ เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ ค่อยๆเฟ้นหาค่อยๆดูมากขึ้น หนึ่งในนั้นที่บอกว่าคุณอยากอยู่คนเดียวจากไพ่ Hermit คุณเบื่อนะคะ และอีกอย่างก็คือคุณรู้สึกว่าคุณไม่มั่นใจว่าคนที่เข้ามาเหมาะสมกับคุณไหม ว่าที่เข้ามาตอนนี้เหมือนจะต้องมากลายเป็นภาระให้คุณดูแลด้วย เนาะ ตอนนี้คุณก็รู้สึกว่าชีวิตคุณก็ยุ่งเหยิงวุ่นวายมีอะไรมากมายอยู่แล้วก็อยากจะอยู่คนเดียวไปก่อนแล้วกันนะคะ ก็ไม่เป็นไรก็ค่อยๆ เปิดตัวเปิดใจเปิดโอกาสต่อไป ส่วนคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในเดือนนี้นะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็จะยังไม่ชัดเจนต่อไป ให้เรามาระวังนะคะ การถูกเขาหลอกนะ และให้ความหวัง แล้วคุณเอาใจลงไปเล่นเยอะ คุณจะยิ่งเสียความรู้สึกเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วตัดสินใจให้ดี สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิกรวดน้ำให้คุณมีสติ หากคนคนนี้เป็นคู่ แท้คู่บุญ คู่บารมี คู่วาสนาของคุณก็ขอให้ได้เรียนรู้พัฒนาซึ่งกันและกันยิ่งยิ่งขึ้นไป แต่ถ้าเกิดเป็นคู่เวรคู่กรรมคนที่ไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรซึ่งกันและกันที่ตามมา ก็ขอให้ จบกันได้ด้วยดีนะคะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วในเดือนนี้นะ ให้ระมัดระวังเรื่องความน้อยใจ จากสภาวะอารมณ์ของคุณที่ ไม่นิ่งไม่แน่นอนนะคะ และการเบื่อของคุณเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดมีปากเสียงขึ้นมาได้ นะคะ อีกอย่างคุณทำงานหนัก คุณทำงานเหนื่อย คุณเดินทางไกล เลยไม่มีเวลาใส่ใจคนรักของคุณนะคะ ต้องแบ่งสรรจัดปัญหา เรื่องเวลาต่างๆให้ดีนะคะ เพราะว่าในเดือนนี้เนี่ยพอคุณเริ่มมีบุตรมีลูกปุ๊บอารมณ์บางอย่างของคุณมันจะเริ่มแบบ ขุ่นมัว นะเนี่ยไม่ได้อย่างใจมากขึ้น เนาะ พูดจาหวานหูชมกันเยอะๆนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเบื่อคุณอยากแก้เคล็ด คุณอยู่ใกล้กันมากจนเกินไปนะ ก็ลองกลับไปบ้านนะคะ กลับไปบ้านแยกกันออกไปอยู่ห่างกันบ้างนะคะ สัก อาทิตย์2อาทิตย์ หรือแล้วแต่คุณตามความพอใจเนี่ยก็จะช่วยให้ ความคิดถึงได้ทำงานนะคะบางทีมันมีเกิดความเคยชินจากการที่อยู่ใกล้กันมากเกินไปเนาะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกเบื่อได้นะคะให้ความคิดถึงทำงานบ้างแล้วได้มีเวลาส่วนตัวอยู่กับตัวเองบ้าง นะจะช่วยให้คุณ เห็นและคิดทบทวนเรื่อง ความรักครั้งนี้ได้ดีมากขึ้นนะคะ เพราะมันมีความห่างไกลเข้ามาเนาะ ต่อมานะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าไพ่โฮมนะคะ ไพ่เกี่ยวกับบ้านของตัวคุณนะคะคือจิตใจภายในตัวคุณเขาอยากจะแนะนำให้คุณกลับเข้าไปคุยอะไรในเดือนนี้นะ ใบแรกนะคะ Obedient นะ จงฟังเสียงหัวใจของตัวคุณเองนะคะแล้วจะทำให้ ตัวคุณได้รับรู้เรื่องราวบางอย่าง ความเป็นจริงสิ่งที่เรียกร้องจิตใจข้างในที่คอยบอกคุณมาเสมอในเรื่องปัญหาต่างๆที่คุณกำลังเผชิญมาคุณจะได้รับคำตอบจากการที่คุณกลับเข้าไปคุย กับภายในของร่างกายของคุณเองนั่นเองนะคะใบต่อมาคือ Freedom นะคุณมีจิตอิสระนะคะคุณมีอิสระในการที่จะทำเรื่องราวต่างๆความคิดการใช้ชีวิตมีจิตวิญญาณที่ดีด้วยตัวของคุณเองนะคะการทำอะไรคุณสามารถทำได้ด้วยตัวของคุณเอง จิตวิญญาณอันแรงกล้าจะช่วยให้คุณทำทุกอย่างได้สำเร็จตามที่ตั้งใจ และใบสุดท้ายนะคะเป็น efficiency นะคะก็คือทำทุกอย่างให้มีประสิทธิภาพนะตัวคุณมีประสิทธิภาพมากกว่าที่คุณคิดเอาไว้ นะชาวลัคนาราศีกรกฎดังนั้นแล้วทำอะไรนะคะ เชื่อมั่นในความสามารถมีประสิทธิภาพของตัวคุณนะ ทำทุกอย่างได้ดีที่สุดแล้วคุณเป็นคนที่เข้มแข็งและแข็งแกร่งมากๆนะคะชาวลัคนาราศีกรกฎ เป็นคนที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต้องการแนะนำ หรือบอกอะไร ต่อ ชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือน สิงหาคมนี้บ้างนะคะมาดูกันนะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการบอกอะไรคุณนะคะใบแรกนะคะ Triumphant นะคะมุ่งหน้าลุยไปเลย นะคะ ตั้งเป้าหมายอะไรไว้เข้าไปทำเลยนะคะมุ่งไปเลยอย่ากลัวนะคะอย่ากลัวนะใบต่อมาคือ Generosity นะคะ Generosity นะก็คือกล้าที่จะสวดมนต์ภาวนานะมีจิตที่ศรัทธาตั้งมั่นนะคะ ผลที่คุณทำเนี่ยจากการภาวนาความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณนะจะทำให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งใจ เห็นเป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะและใบสุดท้ายคือ Play Music นะคุณอาจจะต้องร้องเล่นเต้นรำมั่งนะคะ relax ตัวเอง relax ตัวเองทำตัวเองให้มีความสุข สนุกสนาน ไม่ต้องไปสนใจว่าชีวิตนี้มันจะมีอะไรมากมายนะคะ บางทีการร้องเพลงเนี่ยอยู่ในโลกเกี่ยวกับดนตรีงานศิลปะต่างๆบ้างนะ ชาวลัคนาราศีกรกฎก็จะทำให้คุณได้ผ่อนคลาย เห็นความคิดเห็นคำตอบบางอย่าง ที่ต้องการได้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อ่านดวงสไตล์ตั๊กแตนเอาไว้ด้วยนะ ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่าน มีความเข้มแข็ง มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ยอมรับในความเป็นตัวคุณเอง ให้โอกาสให้อิสระตัวคุณ ไม่ว่าไม่กล่าวร้ายกับตัวเองนะคะ เป็นตัวคุณในแบบที่คุณมีความสุข และคุณจะมีพลัง มีความหวังในการที่จะทำเรื่องราวต่างๆ ที่คุณกำลังเจอ ในทุกๆปัญหาแก้ไขผ่านออกไปได้ด้วยดี แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ